ก็โอเคนะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะพามาเล่น ตัวแฝงนะครับ ตัวฟาร์มฟรี บางคนเล่นตัวหลักอาจจะเสียเป็นแสนนะครับ บางคนเล่นตัวแฝงอาจจะได้เป็นแสนเหมือนกันครับ โอเค เรามาลองเล่นตัวแฝงกันเลยนะครับ โอเคลืมแนะนำตัวไปเลยนะครับ ก็โอเคนะครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชม ทุกคนทุกท่านนะครับ อยู่กับผม 9IdinkunG นะครับ เราอยู่ในเกม Arena Breakout นะครับ และ part นี้เราจะพามาเล่น ตัวแฝงแสลงใจนะครับ เล่นดีๆนี้มีออกแสนเลยนะครับนี่ตัวแฝง โอเคมีใครยิงอะไรครับ เราเนียนๆไปก่อนครับ เราเนียนๆไปก่อน อันนี้น่าจะเป็นตัวแฝงเหมือนกัน เอ้ยมันเป็นตัวแฝงเหมือนกันนะครับ เพราะ นี่คือท้าตาบอดใหม่นะครับ เป็นท่าตายที่ โคตรเท่อะ วิวเป็นลันเป็นลัน sorry sorry อันนี้คนครับ อันนี้คน นี่ปลาย dog tag ยังมีเลย โอ้ไม่มียาให้ผมเลยเลย โอ้เขาใส่เป็นอันนี้เหมือนกันเลย เราเอามาก็ได้นะครับ พอดีเลยถ้าเอามา โอ้โหกับตายครับเมื่อกี้ โดนยิงขาสะพุนเลย โอ้ ยังได้อีกขายังแดงอยู่เลย โอเค reload ไปเลยครับ แย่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 ไม่ดีเลยไม่ดีเลย เฮ้ยว่าแต่ทำไมเฮ้ยเขาปรับใหม่เหรอ เฮ้ยปกติมันต้องลงช่วง25นาทีอะ แต่เดี๋ยวดูนี่29นาที โห ลงพร้อมคนเลยก็ว่าได้ ถือว่าดีครับเราจะไม่ได้เอ้ยเราจะดัก เราจะได้ดักคนไปด้วย เราจะดักคนหรือคนจะดักเราอันนี้ก็ขึ้นอยู่ครับ อะไรไม่รู้ครับเฮ้ย โอ้กุญแจหรือว่า เรือชูชีพไม่ดีมากครับเขาถือว่าได้อยู่ โอเคเราวิ่งเลยนะครับเราจะไปดูข้องมากัน เราแวะไปดูคอกหมากันครับว่า จะมีของดีฮะเราลืมไม่ อยากแบบ เล่นตัวแฝงแล้วเจอซีดีอ่ะ ถ้าเปิดเซฟมาแล้วเจอซีดีอ่ะโอ้ร้องเลย ร้องลั่นบ้านเลยอ่ะ แต่ระหว่างทางก็ มีคนฟาร์มไปแล้วครับ อย่าแล้วเอาผิดกินผิดกินผิด แย่แล้วครับข้างหน้าไม่ได้มีแค่เราแค่คนเดียวเอ้ยคนเดียวครับ ลิ้นพันกันครับ แย่แล้ว แย่แล้วเราจะโดนหนักไหมนี้ โอเคน่าจะมันมาฟาร์มไปก่อนเรานะครับ โอเคเราเข้าวงเดือดก็ได้ครับโฮเทลอะ โอเคเราไปโฮเทลกันเลยครับ เรามาดูวันนี้เราจะได้ออก กี่กันนะครับ ตั้งเป้าไว้เล็กๆนะครับว่าสัก100,000ก็ถือว่าดีครับ ที่เงียบๆไม่ใช่อะไรครับจริงจังอยู่ วิ่งเช็คเลยครับ วิ่งเช็คตามห้องไฮรูทต่างๆ อันนี้ตู้เซฟน่าจะอยู่ข้างบนครับ ก็ระวังตรงนี้ด้วยครับ เผื่อมีตัวดัก โอ้ แป๊บแคปภาพสกรีนปกแป๊บ อุ้ย มีตัวด้านล่างครับ เพจแตกครับโมโอ้โห โอเค ได้สกิปปกใหม่ละ แป๊บขออนุญาตสกิปปกแป๊บนึงนะครับ ถ้าตายโคตรบาทอ่ะ โอเคอันนี้ก็ ปล่อยไปครับเรามาเช็ค ตรงนี้ดีกว่า อีกคนเนอะ จะย้ายพวกนี้ไปอยู่ ตัวนี้ให้หมดเลยครับ โอเค ขอดูครับ มันจะบอทแท้หรือบอทเทียม โอเควิ่งเลยดีกว่าครับ โอเคบอทแท้นะครับ เช็คศพนี้แป๊บ ของถือว่า ไม่น่าสนใจเลย โอเคตอนนี้แถวนี้ก็เป็นของเราหมดแล้วนะครับ ฝากอุ้ย อุ้ยอุ้ย เป็นไรครับเนี่ย อุ้ย อุ้ย เป็นไรครับเนี่ยคนดู โอเคนำกระสุนออกแป๊บนึงครับเติมกระสุนใส่
You got a piss or something?
โอเคไม่มีใครเห็นครับ What the fuck man ออกดีกว่าครับ อยู่นานไม่ดี เดี๋ยวขอปลดกระสุนแป๊บหนึ่งครับ ไปครับเรามาดู safe ตรงนี้นะครับ อันนี้น่าจะย้าย safe มาใหม่นะครับเพราะ จากตรงในบ้านในนู้นมา ย้ายไปข้างนอกนี้นะครับ ซึ่งโคตร create ครับ create มากๆครับ เพจแอดมินแม่งโคตร create เลย อย่าสนครับอย่าสนครับ วิ่งเลยครับ โอเคได้ MC มากระบอกหนึ่งถือว่า อาโรยเลยครับ แต่เดี๋ยวนี้บอทมันมีมีดให้แล้วนะลืมบอกครับตอนนี้บอทอัปเดตมีดมาแล้วนะครับ ถือว่า very good เวลากระสุนหมด
Why don't you go scabbing somewhere else?
อะไรวะใครพูดอะไร โอเคมันนะ ปึ๊บโอเคโดนรูทไปหมดแล้วนะครับ เราก็ออกได้เลยครับ เราคุมแล้วเราได้ MC มา ก็ถือว่า เป็น สิ่งที่ไม่แย่ไม่หรือไม่ดีเกินไปนะครับ ได้ MC มา โอเคเราไปออกตรงบ้านพักกันเลยนะครับ มาแล้วไฟดับ ร้อนเลย แย่แล้ว โอเค โอเคเส้นต่อมาครับ รีบไปเลยครับ ระวัง <laughs> เรายังมีลมหายใจ ไม่เช็คบ้านที่หน่อยหรอครับเผื่อคนทักฮะ ไม่เช็คบ้านนี่หน่อยเหรอครับไม่ครับผมขี้เกียจ สวยครับออกเรามาดูผลรวมของ เกมนี้กันเลยนะครับ โอเคได้ M4 ครับ ผลของเกมนี้ก็คือ 50,000 นะครับ ถือว่าไม่แย่ครับ แล้วก็ไม่ดีด้วย แล้วก็เป่าเต็มครับ อะไรที่ไม่น่า เอาไว้เราก็ขายให้หมดเลย ของเต็มวะ โอเคนะครับก็สำหรับ part นี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยว part หน้าเรา ไปแก้มือใน ส่วนของด่านพายุใหม่นะครับและก็ จะไปรีวิวในส่วนของด่านท่าเรือนะครับก็ ไปเจอกัน part หน้าบ๊ายบาย